สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 12:30 น.นะครับ ทางสวนได้ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ จะพามาชม ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ เป็น ชุดแรกนะครับทางสวนได้ทำการตัด ส่วนยอดนะครับ ซึ่ง เลย 1 เมตรขึ้นไปนะครับ แล้ว ใบนะครับ แตก ออกมาใหม่นะครับ สวยเลยนะครับเดี๋ยวนี้สมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วครับ เลยเตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งครับ ได้ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับว่าอยากได้ต้นพันธุ์นะครับ ไปลงปลูก นะครับ ฟอร์มราก แข็งแรงนะครับ นี่ครับมีหน่อแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งชุดนี้ รากเนี่ยเขาทะลุถุงนะครับ แล้วก็ทะลุลงดินนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ได้ถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์นะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ แล้วก็ทางสวนได้ทำการจัดส่งนะครับ ก็ เยอะมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งชุดนะครับ ทางสวนกำลังทำการจัดส่งให้นะครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 1 เมตรนะครับ มีส่วนปลายเลยนิดหน่อยนะครับ ชุดนี้สมบูรณ์พร้อมปลูกนะครับ ถ้าถึงมือพี่ๆแล้วให้ นำต้นพันธุ์นะครับ ออกจากถุงห่อหุ้มนะครับ แกะเทปกาวออกนะครับ แล้ว พักไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับ เอาไว้ที่ร่มรดน้ำนะครับ พอเขาฟื้นตัวนะครับ ดีแล้วนะครับ ก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าทางสวนตอนจัดส่งนะครับ ทางสวนจะ ให้ดินนะครับในถุงนะครับ ให้ความชื้นนะครับ ไปแล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ ซึ่งจะมีความชื้น นะครับสำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุดนี้นะครับ จะส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับสำหรับพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจต้นพันธุ์หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็ยังมีต้นพันธุ์นะครับ ฟอร์มรากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ฟอร์มต้นสวยๆ พร้อมปลูกนะครับ พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้ทำคลิป นะครับ ต่อๆไปนะครับ ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ